สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ i w a n Channel ครับ นี่ก็เป็นเทปแรกสำหรับรายการ i w a n Channel ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเทปแรกสำหรับรายการ i w a n Channel ซึ่งรายการ i w a n Channel จะเป็นรายการที่รีวิวเลโก้ส่วนเกมก็จะรีวิวเป็นบางครั้งนะครับ นี่เป็นเทปแรกนะครับ เทปแรกเราจะมารีวิว ห้องแลบไอรอนแมนที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็นี่จะเป็นตัวโทนี่สตาร์ค โทนี่สตาร์ค นี่จะเป็นแขนกล นี่ก็จะเป็นไอรอนแมนสองตัว นี่จะเป็น Mark Seven เป็นชุดของ Mark Seven ที่แขนกลกำลังประกอบให้กับไอรอนแมนนะครับ Mark Seven Mark Seven ถ้าใครดูไอรอนแมนนะครับ จะรู้จัก Mark Seven นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ เป็นเพชรเฉยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งที่เอาไว้เก็บไอรอนแมนนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นโทนี่สตาร์ตรงนี้จะหมุนได้นะครับ หมุนได้ ให้ไอรอนแมนหมุน ผมสร้างเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับการรีวิวชุดห้องแลบไอรอนแมนที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม part สองกันด้วยนะ